มือนจะดีนะ แต่ก็แค่เหมือนนะ โอ้มีวาย2ตัว อุ้ย1,687 บาทนะครับ อุ้ย นี่ไงของ
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, wear that thing. Bitches on my line, and you know they got a strap. Hold up, what it not, 45 scope.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นเด้อเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรดูหรือลอกเลียนแบบใครเด้อซัวสวัสดีทุกคนนะครับผมนะ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เกม Fortune Tree นะครับผมนะ ต้นไม้แห่งโชคลาภนะ เอ้ยไม่ใช่ เออถูกแล้วนะ อันมั่งคั่งนะครับผมนะ มาวันนี้มีทุนที่ 500 บาทนะ ทุนที่ 500 บาทนะ ผมว่าเกมนี้แม่งโคตร work เลยนะ โคตรชอบเกมนี้เลยนะ กลับมาซ้ำทุกรอบนะครับผมนะ วันนี้จะไม่ซื้อนะ เกมนี้นะ จะไม่ซื้อนะครับผมนะ มา จัดไปเลยแล้วกันนะ bet ที่ 50 บาท ขอกดไปเลยนะ กดเทอร์โบแล้วกดมือนะครับผมนะ นี่ไงหมุนแรกว่าวเอ้ย หมุนสองว่าว โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม หมุนสาม นี่ไง7 บาทเองเหรอ อุ้ย bet 50เลยนะ bet 50เลยนะเพื่อน ไม่ซื้อนะครับผมนะ วันนี้นะตามได้นะ บอกเลยนะทำตามได้นะครับผมนะ เอ้ย โอ้โห เหลือ500อีกแล้วอ่ะ โอ้โห ตัวแพง75 บาทคูณ1เท่านั้นอ่ะเสียดายว่ะ ถ้าซื้อก็รวมตัวคูณเหมือนเดิมนะครับผมนะ แต่ว่ารอบนี้ไม่ซื้อนะ วันนี้ไม่ซื้อนะ ขอกดมือดีกว่านะ นี่มีวายมารออีกหนึ่งตัวแบบนี้ นี่ไง75 บาทคูณ3โอ้โห ไม่จ่ายวะ ไม่เป็นไรครับผมนะ นี่ไง นี่ไง แตกยากแตกเย็นนะ เหมือนจะดีนะ แต่ก็แค่เหมือนนะ โอ้มีวาย2ตัว อุ้ย1,687 บาทนะครับ อุ้ย นี่ไงของจริงนะ bet 50นะฮะ โบ๊ะมาที่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
2,100 บาทนะ รางวัลเมกะนะ เดี๋ยวลอง bet เท่าไหร่ดีอ่ะ เอา bet เท่าไหร่ดีอ่ะทุกคน bet 10 บาทนะ ไปที่ bet 10 บาท หมุนแรกวาวหมุน2จ่าย โอเค40 บาทนะ นี่ไงตัวแพงมาอีก90นะ คูณ5แล้วว่ะ คูณ5แล้วแบบนี้ไหลต่อไปเพื่อน มีวายอีกหนึ่งตัว โอ้ ไม่จ่ายนะ นี่ รางวัลก้อนโตที่213 บาทนะ ไปที่ bet 10ต่อเหมือนเดิมนะ โอ้โห ตัวแพงถ้า bet 50นี่หวานเลยนะ ตัวแพงแบบนี้นะ bet 50นี่หวานเจี๊ยบเลยนะ ไปต่อนะ เนี่ย โอ้โห20 บาทวะ2 บาทนะ ได้อยู่15 บาทแล้วเนี่ยมาอีกอยู่นะ ไหลไปเพื่อน อีกนิดหน่อย อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย ไม่ได้นะอีกนิดหน่อยก็ไม่ได้นะผมนะ รางวัลก้อนโตที่243 บาทนะไปต่อนะ เดี๋ยว bet 10 บาทเอาแล้วขอ bet 5 บาทนะ ดูดิ bet เยอะกับ bet น้อยไหนแตกดีกันนะ bet 5 บาท ขอร้องอย่าเกลือนะ bet 5 บาทโอ้โห bet 5 บาทฉัน โอ้โห bet 5 บาทขอคำอุทานให้เลยนะกันนะครับผมนะ
ไอ้หน้าหี
นี่ไงโดนไป1 คำนะ bet 5 บาทไม่จ่ายนะ โอ้ยสงสัยเกมนี้มันเหมาะกับคน ไม่ใช่คนนี่ คนแบบ ประมาณแบบว่าใจถึงๆหน่อยนะใจถึงๆนะ ดู bet 5ไม่จ่ายเลยนะ ตัวแพง15 บาทเองเหรอมีวาย นี่ไงของจริงว่ะ33 บาทเอ้ยวายมาอีก2 ตัว โอ้โหตัวนั้นไม่ลงว่ะเสียดาย นั่นไงว่าแล้วนะ โบเรียบร้อยนะผมนะ ขอ bet 100สักครั้งได้ไหมอะ สัก2 ครั้งนะ โอ้ย bet 100 2 ครั้ง ขออีกครั้งนึง ถึง 3,000 ได้ไหมอะ เอ้ย นี่ไงโอ้โห800เอ้ามาอีก500นะครับผมนะ นี่ไงแบบนี้แบบนี้โอ้โหจะได้โบนัส รางวัลก้อนโต
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
3,000เลยนะดูดิโบนัส1 ตัว 2 ตัวโอ้โหเท่าไหร่ต่ออีกสักรอบหนึ่งหวานเจี๊ยบนะสำหรับวันนี้นะผม POYSIAN ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบาย
D
I'm screaming, fuck them niggas who hating our money affiliated. Speculating me land, it must have got me mistaken with lame niggas. No, you.